ครับสวัสดีเช้านี้ครับที่สวนหลานองศากะตาเหมือนนะครับ ก็พามา ดูปลานะครับปลาที่เลี้ยงไว้ มานั่งดูมายืนดูแบบเพลินๆนะครับ น้ำเต็มบ่อแล้วนะครับ หลังจากฝนตก เช้าเย็น สามสี่ วันติดต่อกันนะครับ ส่วนมากจะตกช่วงเช้าแล้วก็ช่วงเย็นนะครับ ก็เลยไม่ได้เข้ามาที่สวนสักเท่าไหร่นะครับ เข้ามาก็ไม่ได้ถ่ายคลิปนะครับ เข้ามาทางหญ้า หญ้าเริ่มรกแล้วครับ นี่ก็พามาดูบรรยากาศ ที่สระนะครับ สระลูกนี้ ต้นกระดุมทองก็เริ่ม เลื้อยคลานเต็มบ่อแล้วนะครับ เป็นการ ป้องกันการพังทลายของ ดินได้เป็นอย่างดีนะครับ น้ำเต็มสระเต็มบ่อแล้ว น้ำก็เริ่มใสขึ้นนะครับ ปลาเริ่มแบกว่ายเล่น ก็เช้าๆพามานั่งดูแบบเพลินๆครับ บรรยากาศท้องทุ่งนา บรรยากาศที่ขอบบ่อ มีปลาอะไรเนาะครับเนี่ย สี ปลาขาวปลานิลปลาตะเพียน เยอะอยู่ครับ หลายชนิด มีปลาอะไรก็เอามาปล่อย ยังไม่เห็นปลาดุกเลยนะครับ ไม่ใช่มันออกหมดแล้วว่า ปลาดุกตัวใหญ่ๆหลายตัวนะครับ ไม่เห็นเลย ส่วนมากก็จะอยู่แต่ปลานิลนะ เช้าๆพามานั่งดู ก่อนไปทำงานนะครับ มานั่งดูปลา อาหาร ก็ช่วงนี้ก็น่าจะให้อาหาร หัวอาหารได้แล้วนะครับ เพราะ น้ำเยอะแล้วน้ำไม่เน่าเสียนะครับ ถ้าจะใส่ข้าวสวยให้ก็ไม่รู้จะใส่ตรงไหนนะครับ โยนลงไปก็จมหมดนะครับ แต่ก็ไม่ค่อยได้ให้หัวอาหารนะครับ ก็มานั่งดูเพลินๆครับ เพลินๆสบายตาดี เท่าที่สังเกตดูก็ ปลาก็จะมีอยู่ประมาณ สามสี่ รุ่นแล้วนะครับ ตัวโต ตัวเล็ก ตัวปานกลาง หลายขนาดนะครับ ก็ปล่อยครั้งเดียวนะครับเนี่ย ปล่อยเฉพาะ แม่พันธุ์นะครับ เอามาปล่อยอย่างละ คู่ หลายพันอยู่นะครับ ไม่รู้พันธุ์อะไรบ้าง เน้นปลากินพืชครับ จะได้ไม่กินพวกปลาตัวเล็กๆนะครับ เช้านี้นะครับก่อนไปทำงาน ก็พามานั่งดูแบบเพลินๆนะครับ ให้จิตใจแจ่มใส เช้าเย็น ก่อนไปทำงานหลังเลิกงานก็จะแวะมานั่งดู บรรยากาศ มาดูปลาแหวกว่าย สบายใจดีนะครับ ก็อยู่ใกล้ๆบ้านสะดวกนะครับ สวนตรงนี้อยู่ใกล้ๆบ้านสะดวก ถ้าจะไปอีกแปลงหนึ่งไกลนะครับ ก็ถ้าไปแล้วก็กลัวจะสายในการ ไปทำงานประจำของเรานะครับอยู่ตรงนี้สะดวกดีนะครับเช้าๆก็จะลงที่สวนตรงนี้ แปลงนี้เป็นแปลงแรกที่เริ่มทำนะครับ สำหรับใครที่เพิ่งมาติดตามก็สามารถ ไปชมคลิปที่ช่องหลานองศากะตาเหมือนได้นะครับ ก็ฝากช่องเล็กๆของครอบครัวเราด้วยนะครับ เป็นเกษตรแบบพอเพียงนะครับ มีหนองมีโคกมีนานะครับ เกษตรแบบพอเพียงทำในครอบครัวหลังจากว่างจากงานประจำนะครับ ก็ฝากทุกคนติดตาม กดไลค์กดแชร์ ให้เป็นกำลังใจกับ สวนหลานองศากะตาเหมือนด้วยนะครับ ทำกันเล็กๆน้อยๆภายในครอบครัวนะครับ นี่ครับปลาที่เราเลี้ยงไว้นะครับ เอาไป ทำเป็นอาหารกินวันละตัวก็ โน่นครับ สามสี่ ปีไม่รู้จะหมดหรือเปล่าครับเยอะมากครับ เป็นปลานิล แต่ ตัวใหญ่ๆนี้ยังไม่เยอะเท่าไหร่ครับก็มี เฉพาะแม่พันธุ์นะครับตัวใหญ่ๆ ก็เลี้ยงได้ปีกว่าๆแล้วครับเนี่ย ไม่ใช่หัวอาหาร ใช้เป็นบางครั้งนะครับหัวอาหาร เพียงเลี้ยงตามมีตามเกิดนะครับ <laughs> เช้านี้ก็พามาดูบรรยากาศ ในสระในบ่อ ดูปลาแหวกว่าย สวยงามดีครับ แล้วคลิปต่อไปผมจะ พามาชมในสวนของเรานะครับสวนหลานองศากะตาเหมือนในพื้นที่ สามงานที่มีบ่อตรงนี้นะครับ แล้วก็ คันบ่อฝั่งนี้ แล้วก็ฟัน ฝั่งนี้อีกนะครับคันบ่อฝั่งนี้อีก แล้วก็พื้นที่ถัดไปอีกตรงทึบๆนะครับ พื้นที่ตรงนี้ประมาณสามงานนะครับเดี๋ยวผมพามาชมกันว่าในพื้นที่สามงานนี้ เราปลูกอะไรได้บ้างนะครับ ในคลิปต่อไปนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ เอาไว้เพียงแค่นี้ก่อนนะครับ พามาชมปลาก็ฝากติดตามฝากกดไลค์ กดแชร์ให้เป็นกำลังใจสำหรับสวนของเราด้วยนะครับสวนหลานองศากะตาเหมือนนะครับคลิปนี้สวัสดีครับ